ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะ ก็เรามีการตั้งร่วมกับตำรวจนะทำเลนแล้วไม่ใช่ bus lane แต่เราเริ่มเป็นเลนห้ามจอด หมายว่าแต่ก่อนเนี่ยปัญหาของหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยคือเราจะมีแท็กซี่มีสามล้อที่มาจอดรอผู้โดยสารกันข้างหน้าเต็มไปหมดเลย ทำให้รถเมล์เนี่ยเข้าป้ายไม่ได้รถเมล์ก็ต้องมาอยู่เลนสองทำให้แบบเกะกะคนก็ต้องเดินไปและพวกแท็กซี่มิเตอร์แท็กซี่ก็ไม่ยอมกดมิเตอร์จะรับแต่ต่างชาติสามล้อก็ต่อรองราคาอะไรเงี้ยก็ทำให้เกิดการเกะกะ แล้วก็กีดขวางการจราจรคนที่ขึ้นรถเมล์ก็เลยไม่ปลอดภัย ก็เลยลองหารือตำรวจเราทำเลนแล้วก็ไม่ได้เรียกว่า bus lane หรอกนะแต่เป็นเลนที่ห้ามจอดรถ นะหมายว่าใครมาก็ต้องแล่นผ่านตลอดเลยจะมาจอดรอผู้โดยสารอะไรเงี้ยไม่ได้ นะก็เลยทำได้ดูดิ
ได้ครับ
ปัญหาอะไรเงี้ย
อ้าว
นะ ก็ทำให้เลนตรงนี้ผู้คนรถเมล์ก็จะทำได้สะดวกขึ้นแต่ในการถ้าเกิดมีรถที่ไม่จอดนะรถ แท็กซี่ที่มีผู้โดยสารจะมาส่งก็เข้าได้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาจะกลายเป็นว่าคนมาด่าเราเพราะว่าแท็กซี่ไปจอดเลนสอง รับผู้โดยสารก็ทำให้รถติดทีนี้แล้วปัญหามันอยู่ที่พวกที่จอดผิดกฎหมายอยู่ที่เลนสองมากกว่าทำอย่างนี้ผมว่าเราก็น่าจะได้การความปลอดภัยที่ดีขึ้นทีแล้วในห้างก็มีจัดจุดจอดแท็กซี่แล้วอยู่3จุดนะด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเพราะตรงนี้มันไม่ใช่จุดที่จะมาขึ้นแท็กซี่แล้วก็เป็นจุดที่อันตรายด้วยถ้ามาขึ้นเพราะว่ามันต้องเดินข้ามมาอยู่ที่เลนที่2นะแล้วก็ถ้าแท็กซี่มาจอดค้างก็ทำให้รถต้องติดวันนี้เราก็มีเจ้าที่มาตรวจหลายหน่วยมาลงนะก็มีทั้งขนส่งทางบกทาง รถเมล์เองอ้าวนี่ในตู่รถเมล์ปะเนี่ย น้องคนนี้ใครคนนี้ เนี่ยเสื้อขาวนี่ อ๋ออยู่ราชประสงค์ นะแล้วก็มีทางสจสเราหลายหน่วยงานก็มาลงก็สถานการณ์ดีขึ้นแต่คนต้องใช้ตำรวจในการ เข้มงวดหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนไม่เคารพกฎหมายกันนะตอนนี้สถานการณ์ก็ผมว่าก็โล่งดีขึ้นนะครับก็โล่งดีขึ้นนะ แล้วก็แต่ว่าอย่างที่บอกก็ต้องใช้แล้วพวกเราเองก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับอย่ามาขึ้นแท็กซี่ตรงนี้นะขอให้ความร่วมมือก็ไปขึ้นด้านข้างก็มีทั้งด้านหน้าเลยตรงข้างนอนตำรวจด้านข้างที่อยู่ใกล้ๆสวนปทุมวนานุรักษ์แล้วก็ด้านหลังที่อยู่ทางโรงแรมเป็นนารามีจุดแท็กซี่หมดเลย3จุดแล้วก็เป็นจุดที่ต้องกดมิเตอร์ไม่ต้องมาต่อรองกันนะ ก็พอเรามีคนตรงนี้ลงมาคุยดูก็น่าจะดีขึ้นแล้วถ้าเกิดพวกเราร่วมมือร่วมใจกันนะไม่ขึ้นแท็กซี่ตรงนี้เชื่อว่าสุดท้ายแล้วก็จะไม่มีพวกที่มาจอด แล้วก็ทำให้เกะกะการจราจรนะครับนี่สถานการณ์ก็ดีขึ้นเราก็มีหลายหน่วยมาลงนะ เป็นไงบ้างทางสายต่อเรียบร้อยไหม คุณต้องทำป้ายเพิ่มขึ้นหน่อยดีนะป้ายว่าขอความร่วมมือว่าอย่า มาขึ้นแท็กซี่นี้ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยคือว่ามันต้องไปข้ามอีกเลนหนึ่งแล้วก็ไม่ปลอดภัยคือว่าจริงแล้วอาจจะมีพวกไม่ยอมกดมิเตอร์แล้วก็ได้รับคำบ่นนะว่าตรงนี้คนไม่รักคนไทย ใช่ไหมคือจะไปแบบเหมาอย่างเดียวแล้วก็จอดรอกันแบบไม่สนใจกฎหมายเลย ตุ๊กตุ๊กจอดเอาเท้าพาดรอแบบไม่สนใจตำรวจก็ เหมือนกับไม่กลัว เทศกิจก็ไม่กลัวนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เราก็ต้องช่วยกันหน่อยนะครับเพราะเราช่วยกันผมว่าทำแล้ววันนี้ก็ดูดีขึ้นแต่ว่าวันนี้ก็ใช้หลายหน่วยมาลงนะ ทำให้รถเมล์เข้ามา ไม่กี่วันก็กลับมาเหมือนเดิมเอาก็ลองดูฮะแต่พวกเราก็ต้องช่วยกันนะ คือถ้าเกิดไม่มีคนมาขึ้นตรงนี้ก็ เขาก็อยู่ไม่ได้หรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องช่วยกันด้วยฝ่ายที่จะขึ้นรถก็ไปขึ้นตรงจุดที่เขาจัดจอดไว้ไม่ใช่ว่ามันเรียกกันอยู่ริมถนน นะครับก็ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายนะ ก็ต้องพยายาม ลองดูฮะก็ บอกมีคนมาบอกว่าให้ไม่เกิน3 วันเนาะโอเค ก็ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ฮะถ้าไม่ทำก็ไม่ดีขึ้นนะ คนไหนที่คิดว่าทำไม่ได้ก็ช่วยกันนะครับช่วยกันก็ช่วยกันอย่าให้มาขึ้นแถวนี้นะ ทุกคนร่วมมือกันก็น่าจะดีขึ้นนะ ก็พยายามทำนะก็ คิดว่านี่เป็นจุดที่หนาแน่นแล้วผมว่าปัญหาหนึ่งที่เราเจอคือเรื่อง นักท่องเที่ยวโดนรถแท็กซี่3 ล้อเนี่ยเหมือนกับขูดรีดเหมือนกันไง ก็เป็นปัญหาที่หลายสถานทูตก็บอกมาเหมือนกันนั้นจุดแหล่งนี้แหละเป็นจุดที่ เหมือนกับแท็กซี่ไม่ยอมกดมิเตอร์ไม่ยอมรับคนไทยอะไรเงี้ยนะ ก็ช่วยกันนะครับก็ลองดูฮะเห็นมีคนสบประมาทหลายคนว่าได้แค่3 วันอะไรเงี้ยนะเฮ้ยไม่ได้เลยคนก็สบประมาทอยู่บน เฟซบุ๊กเนี่ยนะ ต้องดูยาวผมว่าเราเปลี่ยนพฤติกรรมได้หน้ามาเมืองคลองทำได้เลยถูกว่ามาเมืองคลองก็ยังทำได้เข้าไปขึ้นข้างหลังแทนท่านบอกว่ามันขึ้นกับพฤติกรรมด้วยก็ต้องช่วยกันนะครับก็เลยลองดูครับพวกเรา กฎหมายมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะว่ามีทั้งเรื่องปรับเป็นพินัย เรื่องหลายหน่วยที่เกี่ยวข้องกันนะครับ สายรถเมล์นี่ก็คนเยอะนะแล้วก็รถเมล์เองก็ต้องพยายามเข้าทางเลนนี้ด้วยไม่ใช่รถเมล์ไปอยู่เลนนอกนะครับ ก็ลองดูครับก็ เดี๋ยวพยายามจะมาดูให้บ่อยๆที่เรามาดูตั้ง 2-3 วันละแล้วก็ค่อยๆปรับไปนะแล้วก็คนก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะจริงแล้วมันเป็นไม่ใช่เลนรถเมล์ 100% หรอกเป็นเลนที่ห้ามจอด คือว่าถ้าเกิดไหลไปได้ไม่จอดเนี่ยก็พอมาได้อย่ามาจอดรอผู้โดยสารหรือใครจะมาส่งผู้โดยสารก็เข้ามาทางนี้ได้นะครับ โอเคครับมันก็เป็นจุดนั้นที่เราเริ่มทำฝั่งตรงข้ามเฮ้ยฝั่งตรงข้ามทำป่ะเนี่ย ทำด้วยฝั่งตรงข้ามก็ทำนะ โอเค ก็ทำทั้งสองฝั่งบิ๊กซีเขามีที่จอดรถข้างในรับแท็กซี่ โอเค แล้วรับแท็กซี่นั้นดีนะมือไปขึ้นที่จุดจอดเนี่ยยังไงต้องกดมิเตอร์ไม่ใช่ว่าเหมาไปแล้วก็มีการถ่ายกล้องจดทะเบียนไว้ด้วยก็มีความปลอดภัยมากขึ้นที่อยู่ด้านในและไม่ต้องไปตัดการจราจร ผู้ช่วยกี้เรียบร้อยไหม
ใช่ครับเดี๋ยวมีทางตำรวจสน.ลุมพินีแล้วก็ขนส่งมาครับอาจารย์
อ๋อโอเค ช่วยกันสวัสดีครับท่านรองโอ้โหนี่ขอบคุณมากเลยท่านรองผู้กำกับจราจรใช่ไหม เรียบร้อยดีไหมท่านรอง ดีขึ้นวันนี้ โอเคช่วยกันนะมีคนก็สบประมาทว่าทำได้ไม่เกิน3 วันหรอก ต้องลุยนะ ช่วยกัน โอเคขนส่งอยู่ไหนนี่ ขนส่งอยู่นี่ คือขนส่งก็ดูเรื่องใบประกอบอนุญาตเป็นไงครับเรียบร้อยดีไหม มีคนไม่กดมิเตอร์ไหม
มีก็มี2-3 รายครับ
จับเลยไหม
แล้วก็ปฏิเสธก็ออกหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาไปครับ
แจ้งข้อกล่าวหาเลยนะงั้นตรงนี้นะอย่ามาหวังว่าจะเก็บผู้โดยสารโดยไม่ต้องกดมิเตอร์ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันงั้นขนส่งฝากท่านอธิบดีลงอยู่นานๆเลยนะ คนก็สบประมาทว่าอยู่ได้ไม่เกิน3 วัน เอาสักเดือนนึงไหมเอาให้เปลี่ยนพฤติกรรมเลย นะ โอเคครับก็มีขนส่งมานะสองนายมีตำรวจมีเทศกิจ นะแล้วก็เดี๋ยวติดป้ายดีทางตำรวจพี่โจ้ไปไหนเนี่ย โอเคไม่เป็นไร
เดินตรวจตรงเพลินจิตอยู่ครับ
อ๋อเรียบร้อยไหมเพลินจิตโอเค
ไล่แบบเพลินจิตครับ
เทศกิจก็เรียบร้อยนะ โอเคขับเล่แผงลอยตรงนี้ก็ดีขึ้นนะแถวนี้ไม่มีละสะอาดเรียบร้อยดี โอเค ขอบคุณนะครับ ไปโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไล่ไปขอบคุณทุกคนนะ ไม่เอาเดือนนึงอ่ะดึงให้ได้เดือนนึงอย่างน้อยให้เปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเดินตรวจที่อื่นก่อนก็ประมาณเท่านี้นะพวกเราก็ช่วยกันนะ อย่ามาขึ้นรถด้านหน้าก็มีจุดที่ขึ้นด้านข้างด้านหลังทั้งสองฝั่งทั้งสามฝั่งนะครับแล้วก็ช่วยกันดูแล โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะ ตามคำสบประมาทนะว่าได้ไม่เกิน3 วันเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นอย่างที่พวกเรา บอกไว้เปล่าก็ ต้องช่วยกันนะครับพวกเราก็ถ้าเราคิดว่าทำไม่ได้มันก็ไม่ได้อะถ้าทำได้มันก็ได้ก็ต้อง เอาเต็มที่โอเคครับขอบคุณมากนะทุกคนไปก่อนนะสวัสดีครับ